อัพคลิปวิดีโอในมือถือ ลง YouTube เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการอัพคลิปวิดีโอลง YouTube ผ่านมือถือนะครับผมไปดูกันเลยฮะ
GOMIN STUDIO อย่าลืมกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่ผม GOMIN STUDIO นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ คนที่กำลังทำคลิปวิดีโอลง YouTube นะครับผมแต่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ มีเฉพาะมือถือสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่อง แต่อยากที่จะอัพคลิปวิดีโอลงใน YouTube นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการอัพคลิปวิดีโอลงใน YouTube นะครับผ่าน แอปพลิเคชัน YouTube นะฮะแล้วก็ผ่านแอปพลิเคชัน YouTube Studio นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในที่หน้าจอกันเลยฮะ พอเราเข้ามาที่หน้าจอแล้วนะครับผมให้เรานะครับไปที่แอปพลิเคชัน YouTube นะครับผมแอปพลิเคชันที่เพื่อนจะต้องมีนะฮะก็คือแอปพลิเคชัน YouTube แล้วก็แอปพลิเคชัน YouTube Studio นะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะโหลดมากันหมดแล้วนะ ให้เรานะเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ YouTube นะครับเพื่อที่เราจะไปอัพคลิปวิดีโอก่อนนะฮะ กดไปที่แอปพลิเคชัน YouTube นะครับผมเพื่อนๆสังเกตตรงวิดีโอนะครับ ด้านบนนะฮะสุดมันจะมี หมายเลขบวกนะฮะแล้วก็มีเหมือนกล้องวิดีโอนะครับให้เราจิ้มไปหนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะเพื่อน มันก็จะมีให้เราอัพคลิปวิดีโอนะฮะก็คืออัพวิดีโอหรือจะไลฟ์สดหรือ stream ก็ได้นะครับหรือว่าจะโพสต์ในแถบชุมชนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะให้เราอัพคลิปวิดีโอนะครับผ่านมือถือก็กดไปที่คำว่าวิดีโอครับ กดไปหนึ่งครั้งนะฮะ มันก็จะขึ้นมานะครับทีนี้เนี่ยให้เราเลือก วิดีโอนะที่เราจะอัปโหลดนะครับ ผมขอดูก่อนนะโอเควันนี้เนี่ยผมจะอัพคลิปวิดีโอเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะครับก็คือจะลงในวันอาทิตย์ ก็กดไปหนึ่งครั้งครับเลือกวิดีโอของเราปุ๊บ ขึ้นมานี้นะครับมันก็จะเป็น คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการกินนะ เช็คก่อนอันนี้แหละนะครับผมก็จะอัพคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับเอาไว้ลงทุกวันอาทิตย์ของช่อง GOMIN STUDIO นะ แต่วันนี้เนี่ยผมจะอัพผ่านมือถือนะฮะ พอเราได้คลิปวิดีโอแล้วนะครับเพื่อนๆนะให้เราไปที่คำว่าชื่อนะครับก็คือจะเป็นชื่อในส่วนของตั้งชื่อคลิปนะครับ โอเคผมก็จะตั้งชื่อคลิปนี้ก่อนนะฮะ บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ <coughs> บุฟเฟ่อากะนะครับ สุดคุ้ม สุดคุ้มเพียง349 บาทนะบวกบวก อิ่มสุดๆก็พอละนะโดยประมาณนะเดี๋ยวผมค่อยไปแก้ที่หลังนะครับ ก็พอเราตั้งชื่อคลิปเสร็จแล้วนะครับผม ให้เราเนี่ยเข้าไปที่คำว่าอธิบายนะฮะอธิบายก็คือในส่วนของ description นะครับเราจะใส่อะไรก็ตามนะฮะจะใส่รายละเอียดการ เขาเรียกว่ารายละเอียดของคลิปวิดีโอนั้นๆนะฮะหรือจะเป็นในส่วนของช่องทางการติดต่อนะฮะแล้วก็ โหลดลงไปนะฮะหรือว่าพิมพ์ลงไปก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะเอาเป็นส่วนบุคคลก่อนนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่อย่างอื่นนะครับผมก็ตั้งเป็นส่วนบุคคลนะครับหรือเพื่อนๆจะตั้งเป็นสาธารณะเลยก็ได้นะตัวนี้ฮะมันก็จะขึ้นคำว่า สาธารณะไม่แสดงรายการนะครับหรือจะส่วนบุคคลนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะอัพเป็นส่วนบุคคลก่อนนะฮะเพราะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปแก้ในส่วนของ YouTube Studio อีกรอบหนึ่งนะครับพอเราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็กดไปที่คำว่าอัปโหลดนะครับ ปึ๊บหนึ่งครั้ง มันก็จะทำการอัปโหลดนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาพอสมควรเนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าคลิปวิดีโอของเราจะนานหรือเปล่าหรือว่าจะสั้นยาวขนาดไหนนะครับมันก็จะใช้ระยะเวลาตามนั้นนะครับ ของผมอีกประมาณ น่าจะสักพักเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยตัดไปที่ตอนที่อัปโหลดเสร็จแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยอัพคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับผมให้เราไปที่แอปพลิเคชัน YouTube Studio นะครับก็กดไปหนึ่งครั้งนะฮะทีนี้เนี่ยมันก็จะมาดูตรงนี้นะครับ ดูที่คลิปล่าสุดของเรานะก็จะเป็นคลิปบุฟเฟ่อากาศนะครับก็สุดคุ้มราคาเพียงนะฮะ349จริงๆแล้วเนี่ยผมขอแก้ไขราคานิดนึงนะครับเป็น439นะ ทีนี้เราจะมาแก้ไขนะเพิ่มเติมนะเพราะว่าอัพตะกี้เนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะคือจริงๆอ่ะมันสามารถอัพแล้วก็ปล่อยไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเราจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าตั้งค่าอื่นๆนะครับเราต้องเข้าไปที่ในคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะฮะ นี่โอ้โห เห็นหมูแล้วน่ากินมากเลยนะครับ โอเคทีนี้ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะฮะให้เรากดไปที่ดินสอนะฮะตรงนี้ ที่ตัวแก้ไขนะครับก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะกดไปที่ ตัวดินสอนะหนึ่งครั้งนะครับ แน่ทีนี้มันก็จะขึ้นรายละเอียดละทีนี้มันก็จะเป็นรายละเอียดที่มากกว่าแอปพลิเคชัน YouTube โดยตรงนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของชื่อนะฮะเดี๋ยวผมปรับราคาแป๊บนึงนะ จำราคาผิดนะครับ439นะครับบวกบวก description เราสามารถใส่ได้นะเดี๋ยวผมไปใส่ที่หลังแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับเพิ่มเติมได้หมดนะฮะแล้วก็ ทีนี้เราก็จะมาตั้งค่าส่วนอื่นนะครับ ชื่อคลิปใส่แล้วนะครับผมแล้วก็ เพิ่มคำอธิบายนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวผมก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับทีนี้เนี่ยผมจะกำหนดเวลาเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ จริงๆถ้าคลิปเนี้ย โพสต์ไปก็น่าจะหลายวันอยู่นะครับแต่คลิปกินเนี่ยอาจจะผ่านมาแล้วนะฮะ ผมก็จะกำหนดไว้ในวันที่10วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ที่16นะฮะ กดไปตกลงนะครับเวลาประมาณสักคลิปกินนี่ผมลงสักเที่ยงดีไหมสักเที่ยงตรงเลยนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครที่อยากจะดูไลฟ์สไตล์ผมนะก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกๆวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรงนะครับ เรียนพันกันนิดนึงนะฮะ โอเควิดีโอนี้เนี่ยผมไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับก็จะเป็นแนวผู้ใหญ่หมดเลยนะฮะ ส่วนมากพวกแท็กพวกอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นผมตั้งค่าเอาไว้ในส่วนของการสอนออนไลน์นะผมก็จะเอาออกหมดเลยนะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะก็เพิ่มเป็นบุฟเฟ่นะ เราสามารถใส่แท็กได้หมดนะครับผม ผ่านแอปพลิเคชัน YouTube Studio เลยนะครับ บุฟเฟ่แล้วกันนะง่ายๆนะครับแล้วก็พวก อากะ โอเคผมค่อยไปเจาะลึกทีหลังแล้วกันนะฮะหลังไมค์ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ส่วนแท็กอื่นๆเนี่ย มันก็จะเกี่ยวกับช่องของผมนะครับก็อาจจะใส่ได้นะแต่ถ้าทางที่ดีเนี่ยแยกไปในส่วนของเกี่ยวกับการกินมากกว่านะ ทีนี้พวกแท็กพวกอะไรเราใส่หมดแล้วนะครับก็ playlist นะครับผมก็จะเพิ่ม เราสามารถที่จะใส่ใน playlist ได้นะครับแต่ playlist ของผมเนี่ยยังไม่ได้สร้างนะฮะ playlist เรายังไม่ได้สร้างเราก็กดที่บวกก่อนนะครับปึ๊บนี่ ทีนี้มันจะไปอยู่ที่ รู้สึกว่า playlist เราไม่สามารถที่จะสร้างในมือถือได้ใช่ไหม ต้องไปสร้างในคอมนะเนี่ย พอกดแล้วมันไม่สามารถที่จะเพิ่ม playlist ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรฮะ playlist เราก็สามารถที่จะใส่ได้นะเพื่อนนะ โอเคพวกนี้หมดแล้วแล้วก็ เปลี่ยนรูปปกนะครับผมก็กดไปที่ดินสอเหมือนเดิมนะตรงรูปตัวนี้นะครับเพราะว่าอ้าปากขนาดนี้มันคงไม่ที่จะ ดูแล้วไม่น่าสนใจนะแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับนี่ ไปก่อน มันก็จะมีให้เราเลือกนะเราจะเลือกอะไรนะครับนี่เราจะเลือกอะไรนะครับแต่ผมเนี่ยเตรียมไว้แล้วนะครับคนที่ทำคลิปวิดีโอหรือว่าทำหน้าปกเอาไว้อยู่แล้วแล้วก็เตรียมเอาไว้ด้วยนะครับก่อนที่จะอัพคลิปนะ ก็กดไปที่ภาพที่เรากำหนดเองนะครับผมก็นี่เลยปึ๊บนี่หนึ่งครั้งนี่ผมก็จะได้เป็นภาพนี้ขึ้นมานะผมแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลือก มันก็จะขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์แบบนี้นะครับ ส่วนรูปโปรไฟล์เดี๋ยวผมจะไปสอนในคลิปหน้านะการแต่ง หน้าปกคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็คนที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ เปิดคำว่าสร้างรายได้ด้วยนะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้เราไม่ควรลืมนะ ก็เปิดหมดเลยนะครับ ส่วน คลิปวิดีโอนะครับที่เป็นในส่วนของตรงไอ้พวกคั่นโฆษณาหรือว่าโฆษณาตอนกลางนะครับ เราต้องไปแก้ไขในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ในมือถือไม่สามารถทำได้นะ นี่เขาบอกว่าโฆษณาตอนกลางนะครับ หากคุณต้องการแก้ไขเนี่ยตอนกลางไปที่ YouTube บนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ส่วนอื่นเนี่ยสามารถทำได้เลยในมือถือนะ แต่ถ้าเป็นโฆษณาส่วนกลาง ตรงกลางๆหรือว่าเราจะมาคั่นกลางๆระหว่างคลิปประมาณนี้ฮะต้องไปที่มือถือเท่านั้นนะฮะต้องไปที่คอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ทีนี้การตั้งค่าขั้นสูงก็ หมวดหมู่นะฮะหมวดหมู่น่าจะเป็นในส่วนอื่นแล้วแหละเพราะว่าน่าจะไม่ใช่การศึกษานะฮะคลิปกินนะก็เป็นบุคคลละบล็อกละกัน ส่วนอื่นๆก็จะไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับผม ก็สามารถที่จะบันทึกได้เลยนะบันทึกปุ๊บ ก็รอบันทึกก่อนนะครับ คนไหนที่ ตั้งเป็นสาธารณะก็สามารถอัพแล้วก็โหลดได้เลยนะครับส่วนผมเนี่ยผมยังไม่ตั้งสาธารณะนะฮะเพราะว่า วันนี้วันเสาร์นะวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันเสาร์อยู่นะครับเพราะว่าคลิปผมจะอัพอีกวันหนึ่งก็คือวันอาทิตย์ตอนเที่ยงนะครับ เป็นอันว่าเสร็จหมดแล้วนะครับนี่มันก็จะกำหนดเวลาเอาไว้นะครับทุกอย่างมันก็จะแก้ไขเบ็ดเสร็จหมดเลยนะฮะนี่รายละเอียดทุกอย่างมันก็อยู่ในนี้นะเราก็สามารถดูได้นะครับเข้ามาเช็คได้อีก ถ้าเราอยากเช็คนะฮะก็เช็คได้นะว่าถูกต้องหรือเปล่าชื่อคลิปถูกไหมคำdescription ถูกไหมนะครับ เผยแพร่เลยไหมหรือว่ากำหนดเวลาเอาไว้นะครับวิดีโอนี้ต้องการสร้างมา เพื่อเด็กหรือเปล่าหรือว่าอะไรพวกนี้ฮะเราสามารถที่จะเช็คได้หมด playlist อะไร track แบบไหนได้หมดนะครับการสร้างได้เปิดหรือยังนะฮะ หมวดหมู่อะไรอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขแล้วก็ได้ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆนะ ใครไม่ชอบหน้าปกก็ไปทำหน้าปกใหม่แล้วก็กลับมาแก้ไขได้นะครับอันนี้คือในส่วนของการอัพวิดีโอ ลง YouTube ในมือถือนะครับสำหรับว่าเพื่อนๆคนที่มีมือถือแต่ไม่ค่อยมีไม่ได้มีคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนั้นนะแต่อยากอัพคลิปวิดีโอลง YouTube นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะที่กำลังทำ YouTube นะฮะแล้วก็อยากจะอัพคลิปวิดีโอผ่านมือถือนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะฮะเอาเทคนิคตรงนี้นะไปใช้แล้วก็ให้ช่องเนี่ยเติบโตขึ้นไปนะครับสำหรับ หน้าปก YouTube นะฮะผมอาจจะไปสอนในอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมตั้งใจว่าจะสอนทำปกวิดีโอด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามนะกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ กด Subscribe นะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย